สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ได้มีโอกาสไป ที่ร้านนวดของน้องคนหนึ่งนะคะ ที่ร้านนวดของน้องเขาก็มีตู้ปลาปุยก็เลยนี่แหละค่ะ เอาปลาสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ นี่ ก็มีทั้งปลาทั้งหอยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะปลาสวยงามค่ะทุกคนปุยก็เลยเอามาให้เพื่อนๆชมกันนะคะว่าเวลาเราเจอแบบนี้เราก็ดูสบายตาดีนะคะ ก็ได้ดูปลาสวยๆเพลินดีค่ะทุกคน นั่งรอที่จะนวดก็เลยนั่งถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็เอาปลาเอาบรรยากาศในการชมปลามาให้ชมกันนะคะนี่ที่เกาะอยู่ข้างๆนู้นก็จะเป็นหอยนะคะทุกคน ก็มีทั้งหอยมีทั้งปลานั่นแหละค่ะทุกคน ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ปลาสวยๆงามๆนะคะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเพื่อความเพลิดเพลินนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เอาปลามาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีแล้วก็มีความสุขนะคะ เฮงๆปังๆทุกคลิปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน